ทำอะไรถ้ามันเละก็ยาวนะเก๋เพราะว่า มันจะเหมือนซุปแล้ว
รถไก่มายังโด้รถไก่มายัง
อยู่ใน ถ้ามันเละ
นี่กำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
เมนูส้มตำแล้วก็ผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพราแล้วก็จะมีแกงจืด
ครัวครับตอนนี้ทำอาหารเลี้ยงชาวบ้าน
เมนูของเราวันนี้มีอะไรบ้างครับ
อันนี้คือไม่ใช่โรตีนะครับผม
เมนูของเราวันนี้ก็มีผัดกะเพราหมู
คือเป็นการตีแป้งครับผมสูตรพิเศษจาก
ถั่วฝักยาว
นาวากับนรอดมาจาก
ต้มจืดวุ้นเส้นผักกาด
พิษณุโลกครับผม
แล้วก็น่องไก่ทอด
สูตรที่สูตรลับเฉพาะนะครับคนพิษณุโลก คือ ดูแล้วก็เหมือนแบบ ทั่วไปครับ แต่เราใส่ใจเป็นพิเศษครับ
แล้ว
รออยู่
วันนี้จะได้กินหมูกระทะแล้วนะครับ ชาวบ้านได้ขอผมไว้ตั้งหลายครั้งแล้ว ว่าเคยเห็นแต่เขาบอกว่าหมูกระทะหมูกระทะแต่ไม่เคยกินสักที วันนี้ทำเอาหมูกระทะมาให้กินนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ เดี๋ยวมากินด้วยกัน
คือถ้ารีบมาจะได้กินหมูครับถ้ามาช้าจะได้กินกระทะนะครับ
ถ้ารีบมาเลยนะฮะ
คือถ้าได้มาจะได้กินหมูครับผม ถ้ามาช้าจะได้กินแต่กระทะครับเพราะว่า คือ กินเต็มที่แบบบุฟเฟ่ต์ครับผม
สู้ไม่สู้
สู้
สู้แค่ไหน
สู้จนกว่าจะถึงครับ สู้ครับ ถึงแล้วครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุสัพเบตุเรนตุสังกปาจันโดปนารโสยะถามณิโชติรโส ยะถา ติโย วิวัฒนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง วะลัง
สาธุ ไว้กินด้วยดีจังเลยลุงแสงเนี่ย เอา ไปฝากน้ำเอาไปฝากเจ้าแม่ธรณีครับหลังจากหยาดน้ำเสร็จครับเอาไปฝากเจ้าแม่ธรณีเพื่อว่าให้กับ ทุกคนที่ให้เจ้ากรรมนายเวรของทุกคนที่ทำบุญในครั้งนี้ครับ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความ รุ่งเรืองครับ สาธุครับ ข้าพเจ้าขอฝากบุญ ในการถวายที่ถวาย สร้างศาลาสร้างห้องน้ำสร้างกุฏอีก3กุฏนะครับในครั้งนี้ฝากไปกับเจ้าแม่ธรณีฝากไปให้กับ เจ้ากรรมนายเวรของคนที่ได้ร่วมบุญในครั้งนี้และคนที่ร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยเถิดขอให้เจ้ากรรมนายเวรได้รับไปเต็มๆขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองรวมทั้งเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ในที่นี้ด้วยสาธุสาธุสาธุ เขาอยากจะกินพวกหมูย่างกุ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้ได้แล้วนะครับวันนี้เตรียมมาให้แล้วครับเหมือนประมาณว่า เห็นเขากินในเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่นี่เขาอยากจะกิน บางคนได้เห็นนะครับ อยากกินเขาเคยบอกไว้ วันนี้ก็เอามาให้เขาครับ เดี๋ยวว่าเขาจะได้กินแล้วเขาจะมีความสุขขนาดไหนครับเดี๋ยวลองถ่ายดูครับ
แล้วขณะนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้พี่ขาวกำลังตัดผมให้เด็กๆครับ
พี่ขาวพี่ขาว
ผมตัวนึงเขาก็ตัดเอาครับไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องลวกเส้นเผื่อผมนะครับ
ไม่แปลกใจเลยทำไมพี่เจี๊ยบกับพี่ออฟไปยืนอยู่ตรงนั้น
ไปได้ไปได้ ไปด้วย
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย